สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเล็กรถมือสองค่ะรถสวยคุณภาพเกรด เอ วันนี้มาพบเจอกันกับเซลล์น้องหนูเล็กอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมบริษัทเพชรยนต์ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ แน่นอนเลยเจอกับหนูเล็กแบบนี้ต้องเจอกับรถสวยๆ ที่นำมารีวิวให้ชมกัน ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามให้หนูเล็กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนูเล็กค่ะสำหรับตัวรถวันนี้ที่จะนำมาแนะนำกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่หลาย ๆ คนนะคะใฝ่ฝันอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ ด้วยความที่เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่สุดนะคะบิ๊กเบิ้มเลยนะเราได้รถแบบทรงสไตล์ผู้บริหารให้ความนั่งสบายนะคะ แล้วก็ขับดีนะคะ ในส่วนของสมรรถนะความปลอดภัยจัดมาให้เต็ม ๆ ช่วงล่างดีนะคะ แล้วก็maintenance ไม่แรงมากด้วยค่ะสำหรับรถข้างหน้าหนูในคันนี้ Toyota Camry สองจุดห้า Sport นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวโฉม Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้เป็นตัวโฉมใหม่ All New ไปเลยพี่ๆค่ะโฉมนี้บอกเลยว่าเขาทำออกมาได้ดูลงตัวแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับคันนี้ป้ายแดงเสนอขายที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เพชรยนต์หั่นราคาลงมาให้มากกว่า หกแสนนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เหลือเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น บอกเลยว่าราคาดีสุดๆไปเลยสำหรับคันนี้ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขาเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะที่เป็นไฟ ไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ด้วย ตัวโคมไฟเขาดูสปอร์ตขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ โคมไฟของเขาไม่มีริ้วรอย ไม่มีสะเก็ดหินและรอยแตกร้าวค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดมาให้ สอง จุดนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอตไลท์คู่หน้าที่มีมาให้แล้วเรียบร้อย สีเทานะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าตัวสีเนี่ยเรียบเนียนสนิทเดิมบางมาทั้งคันเลยค่ะ ดีไซน์ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวจริงๆ ตัวล้อแม็กได้เป็นแม็กเดิมมาจากโรงงานเลยพี่ๆขาล้อแม็กสภาพนี้นะคะ ยังไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ ตัวช่วงล่างนะคะไม่มีสนิมนะคะ ช่วงล่างมาเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลย ตัวรถพร้อมใช้งานมากๆนะคะ แล้วในราคาที่แบบลูกค้าจับต้องได้นะ ได้ขับรถหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ ราคาจริงป้ายแดงล้านกลางนะคะ ได้ในราคาเท่า Toyota Altis เลยนะ คุ้มค่าจริงๆค่ะคันนี้เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดมากๆนะคะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลย กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถติดตั้ง blind spot มาให้แล้วเรียบร้อยด้วยค่ะ นี่สวยมากนะคะ มีการเตือนนะคะในในในเวลามีคนขับผ่านเลนเรานะคะ มือเปิดได้เป็นโครเมียมพร้อมกับตัว keyless ค่ะ กุญแจก็ได้เป็นกุญแจ keyless แบบนี้ไป ในส่วนของตัวกระจกตกแต่งขอบโครเมียมมาให้ พร้อมกับกระจก part เดิมจากโรงงานนะคะโตโยต้าทั้ง สี่ บานเลยค่ะ ด้านหลัง กระจกไร้ฝ้าติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ติดฟิล์มใหม่ให้ด้วยค่ะ คันนี้เป็นตัวฉลองครบ หกสิบ ปีของ Toyota ไฟท้ายได้เป็น แอล อี ดี สวยมากแล้วมีสลักไว้แบบนี้ค่ะ ตัว Camry นะคะ ด้านหลัง ด้านซ้ายด้านขวา ตัวไฟสภาพสวยใหม่ เซ็นเซอร์ด้านหลังจัดมาให้ สี่ จุด พร้อมไฟเบรกทับทิมมีมาให้แล้วค่ะ ท่อคู่จัดมาให้จากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวชมในส่วนของ ห้องโดยสารด้านในกัน สำหรับห้องโดยสารนะคะ โอ้โห กว้างขวางมาก ด้วยความที่เป็นรถขนาดใหญ่สุดนะคะ เก๋งขนาดใหญ่สุด นั่งด้านหลังสบายแน่นอนค่ะ ด้วยความกว้างของเขา ตัวเบาะสภาพสวยใหม่ มีหัวหมอนมาให้ สาม ตำแหน่ง มีที่พักแขนพร้อมที่ใส่แก้วน้ำให้ค่ะ แอร์ด้านหลังมีแยกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ความกว้างของไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆ คันหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูช่องเก็บสัมภาระ ช่องเก็บสัมภาระของเขาขนาดใหญ่มากนะคะ กว้างมากนะคะ จุกระเป๋าเดินทางได้ประมาณลูกใหญ่ๆเนี่ยห้าหกใบเลยทีเดียวนะพี่ๆขาโครงสร้างเดิมค่ะ รับประกันตัวรถนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะ ตัวรถแบบนี้นี่ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เรียบเนียนมากค่ะ ชุดโคมไฟเดิมนะคะ จากโรงงาน ฝากระโปรงท้ายไม่มีบิดเบี้ยวหรือผิดรูปค่ะ ให้มาสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ โคมไฟด้านนี้นะคะ เดิมมาเลยค่ะ หัวน็อตฝั่งนี้ นี่พี่ๆไล่ให้ดูแบบนี้เลย สวยฉ่ำทั้งคันเลยค่ะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ ตัวยางอะไหล่เนี่ยเขามีมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเดี๋ยวหนูเล็กต้องใส่เข้าไปให้แบบเต็มๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยไม่มีสนิมนะ ตัวซีลยางมะพร้าวเห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ นี่ สวยน่าใช้มากๆค่ะคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของฝั่งคนขับกัน สำหรับฝั่งคนขับนะคะนี่ ภายในเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเปลี่ยนสีให้มาเป็นแบบคุมโทนสีดำมันเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้น ตัวเบาะเขาให้มาเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้ แปด ทิศทางเลยทีเดียวค่ะโฉมนี้ได้เป็นโฉมสปอร์ตนะคะ ฝาถังอยู่ตรงนี้นะคะ ฝาถังน้ำมัน แล้วก็เปิดท้ายนะคะ แล้วก็ตัวกันลื่นไถลนะคะ ปุ่ม push start อยู่ด้านขวามือค่ะ พวงมาลัยได้เป็น multifunction ไปนะคะ แล้วก็มีระบบควบคุมในเรื่องของพวก cruise control เรดาร์ต่างๆนะคะ ตัวหน้าจอเรือนไมล์ของเขา เดี๋ยวเด็กสตาร์ทรถ เรือนไมล์นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะสำหรับคันนี้นะ นี่เวลาที่ตัวกราฟิกเขาทำงานดีไซน์ดิจิตอลเขาสวยงามมากๆนะคะ เห็นไหม บี เอส เอ็ม นะคะที่แจ้งเตือนขึ้นมานะ อ่า Blind Spot Monitor นั่นเองที่แจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเขาให้มาเป็นทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆเลย มาพร้อมกับตัวแอร์ที่เป็น Dual Air ค่ะ นะแล้วก็ตรงนี้มีที่ชาร์จแบตนะคะ เป็น wireless charger นะคะ มีให้ถ้าไม่พอนะคะก็จะมีตัว ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟต่อไฟได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์เลยทีเดียวค่ะ ฐานเกียร์ได้เป็นสีดำเงาพร้อมที่ใส่แก้วน้ำ หัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกเลยค่ะ แล้วก็เกียร์ออโต้เป็นแบบถุงนะคะ แปด speed มีเบรกโฮเบรกไฟฟ้าจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้กระจกตัดแสงออโต้มีมาให้นะคะ คอนโซลเขาก็จะเป็นเรียบหรูค่ะ สีดำนะคะ ตัดเล่นไล่ layer กันมานะ แล้วก็ตกแต่งลาย Kevlar แบบนี้ให้มันดูสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายนะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นสีเงินค่ะ พร้อมกับตัวอันนี้จะเป็น soft touch ด้วยนะคะ แล้วก็มีเก๊ะใส่ของ ตัวเบาะนะคะ ผู้โดยสารด้านข้างก็ยังสภาพสวยใหม่เช่นกันปรับไฟฟ้ามีมาให้ค่ะ หลังคานะคะได้เป็นสีเบจไม่มีรอยยันเจิมค่ะ สะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะคะ ม่านบังแดดก็ไฟ แอล อี ดี ค่ะ ติดให้ปกติทั้งสองฝั่งเลยนะพี่ๆค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี แต่งหน้าในรถไม่ต้องกลัวเลยว่าน่าจะเหลืองน่าจะเยิ้มนะคะ เดี๋ยวหนูได้พาชมห้องเครื่องกันค่ะ มาในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับตัวเครื่องได้เป็นตัวเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี แรงม้าวิ่งได้ถึง สองร้อยเก้า แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ เป็นเครื่องเบนซินล้วนนะคะ ตัวเครื่องเดิมค่ะ ไม่มีประวัติถูกถอดเปลี่ยนเครื่องแต่อย่างใดค่ะ ฝาครอบเครื่องอยู่ครบชัดเจน warranty ศูนย์ยังอยู่นะพี่ๆค่ะ คันนี้เพิ่งปี สองพันยี่สิบสอง เองค่ะ ตัวเครื่องสะอาดสะอ้านน่าใช้มากๆเลย เป็นเครื่องสี่สูบแบบนี้นะคะ ตัวโช้คด้านซ้ายไม่มีสนิมนะคะ ใหม่กริบมากๆเลย ตัวเม็ดอาร์เห็นชัดเจนหัวน็อตไม่มีสนิมเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะไล่โครงสร้างให้ดูนะคะขาโคมไฟไม่มีแตกหักเลยนะคะ แล้วก็คันหน้าไม่มีรอยยุบดึงสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ฝาอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนนะคะ พี่ๆขาอยู่ครบชัดเจนนะคะ ขาโคมไฟด้านนี้นะคะ โคมไฟไม่มีแตกร้าว เบ้าโช้คฝั่งนี้ไม่มีสนิมเช่นกันค่ะพี่ๆ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยหมุนไม่มีขยับเลย สวยเดิมมากๆนะคะ ฝากระโปรงก็ไม่โก่งงอ ไม่บิดเบี้ยวและผิดรูปค่ะ มาแบบสวยๆเดิมๆแบบนี้ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ สวยน่าใช้มากๆนะคะ ใครตามหารุ่นนี้อยู่มาจัดได้เลย แล้วสีเทาของเขาเป็นสีเทาที่สวยมากๆนะคะ แผ่นกันความร้อนใหม่ใช้งานได้อีกยาวเลยพี่ๆคะขออนุญาตสรุปรายละเอียดคันนี้ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า Sport ปี สองพันยี่สิบสอง Minor Change ค่ะ คันนี้ราคาเสนอขายนะคะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน หายป้ายแดงไป หกแสน เลยนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะพี่ๆ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน รายได้ขอ สามหมื่น เช่าซื้อคนเดียวจบเลย ใครหารุ่นนี้อยู่ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยหนูเล็ก จัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยค่ะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่ มีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ที่สำคัญค่ะ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์หากเครดิตดีปกติ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ออกรถได้แบบว่าไม่ต้องลำบากเงินในกระเป๋าเลยค่ะ ใครสนใจ Toyota Camry รุ่นนี้นะคะ ติดต่อหาหนูเล็กได้เลย ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เซลล์หนูเล็กดูแล add ไลน์ก็ได้ค่ะ เป็นเบอร์นี้โดยตรงเช่นกันสำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ติดตามชมจนจบคลิป วันนี้เลยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ